มาเทสตอกนะครับตอกที่ลูกค้าว่าบ่เขานะครับ นี่ที่เขียนไว้นะครับนี่ อืม ตอกที่พี่ว่าว่าเขานะครับ มาลงมาผลงานเลย เดี๋ยวจะว่านั่นว่านี่นะครับ นี่เห็นมึงนะครับ นี่นะฮะ ทำยังคอยมือม้านะครับม้าห้องม่วงม่วงนะเขานะครับ นะ ขออนุญาตนะครับได้ทั้งหนูได้ทั้งต่อคืนนะพี่น้อง อ่ะพี่น้องนะครับ พอดีผมมาแต่เฮ็ด ธุระนะครับ อยู่ในเมืองนะครับ มีโอกาสนะครับ พอดีบ่ค่อยมีเวลานะครับบ่ค่อยมีเวลานั่น ไปเขาไม้ปานใดนะครับมื้อนี้นะครับ สิพามานะครับ มาเทสตอกนะครับตอกที่ลูกค้าว่าบ่เขานะครับ นี่พอดีมาขางทางครับ พอดีเห็นหมายมันเป็นแต่มีหนูนะครับ ขางทางนี่เราขางขางข้างตีนบ้านคนนี่นะครับ ตีนบ้านเอาตีนบ้านนี่นะครับ ไกลๆนะครับหมากับเฮาก็หมา เดี๋ยวจะพามาเทสตอกนะครับ นี่เทสตอกเดี๋ยวลงไม้เดี๋ยวพ่อนะครับบ่ต้องไปลงลายไม้นะครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลานะครับถ้าบ่เขานะครับ นี่ตอกคู่นี้อุ้ย นี่นะครับ คู่นี้นะครับ อ่านี่คู่นี้นะครับที่คุณพี่เป็นส่งมากลับมานะครับนี่ ต่อคู่นี้นะครับ นี่ที่เขียนไว้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไป สั้นมึงนะครับว่าบ่เขานะครับ มันบ่เขาแถวบ่นะครับ ตอนนี้เขาก็บ่ได้สั้น สีนะครับตัวนะครับ นี่สั้นสีกับเขานะครับตัวนะครับ นี่นะครับเป็นว่าบ่เขานะครับต่อคู่นี้ป้าเสียงใสวันนี้มันจะบ่เขาแดงๆนะครับ กาถ้าบ่เขายังอ้อมยินดีนะครับโอนเงินขึ้นทันทีนะครับแต่ถ้าเขานี่นะครับ ขออนุญาตเอาทั้งตอกนะครับ เอาทั้งเงินนะครับบ่โอนเงินคืนนะครับบ่เอาต่อคืนพร้อมนะครับแต่ถ้าบ่เขาตามที่เพิ่นบอกนะครับ ขออนุญาต โอนเงินคืนทั้งค่าเพิ่นโอนต่อค่าต่อคืนมานะครับ นี่นะครับต่อคู่นี้นะครับ ต่อคิวคัดพิเศษนะครับ นะเดี๋ยวไปเทสกันกันเลยนะครับ เดี๋ยว อ่ะพี่น้อง ไปขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มามึงหมายนะครับ หมายป้าหยาคนนี่เลยแม่พี่น้องมาอย่างนี้นะครับ อ่ะไปมึงไปน้ำกันพี่น้อง อืม มามาเดี๋ยวเดี๋ยวดำนะครับ เดี๋ยวมามึงอ่ะพี่น้อง นี่นะพี่ ตอกที่พี่ว่าว่าเขานะครับ มาลงมาผลงานเลย มาสิกันเดี๋ยวจะบ้านนี้ อู้เกือบพุทธ เกือบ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  อืออือ โอ้ บักเอฟนะฮะอื้ออื้อ นี่คือตายไปเลย บอกนึกว่าตาย อื้ออื้อ นี่นะครับ เออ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  นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำมันตายนะครับ โอ้นึกว่าตายเออ ไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดแฟลชนะ เปิดแฟลชเดี๋ยว ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไร นี่นะครับ ผลงานนะครับ ยังไงครับบอเขานะครับบอเขานะครับ บอเขานะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะว่านั่นว่านี่นะครับนี่เห็นมึงนะครับ นี่นะครับ ตอกสั่นหนูนะครับเขาบ่ได้สั่นแห้งๆสีแล้วนะครับ นี่ สั่นค่อยๆนะครับ สั่นค่อยๆนะครับ สั่นค่อยๆมือหมานะครับหมาห้องม่วงๆๆเขานะครับ ไม่ มึงจะตายจะทำหนีที่เหรอ จะว่าคุณยิงหนูตายอีกแล้ว มาตายนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ไม่สิว่าเอาหนูมาว่างไว้ยิงนะครับ นี่นะครับ นะ ขออนุญาตนะครับได้ทั้งหนูได้ทั้งต่อคืนนะพี่น้อง มันหมานไปเก็บ